สวัสดีครับ ผมชื่อดังนะครับ พิสิฐพัชร์ พันเพชร ก็ปัจจุบันก็อายุ 45 ปีนะครับ ผมก็ เป็นคนบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ บ้านหนองแหนตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุม ซึ่งปัจจุบันก็ มาทำงานประจำ แล้วก็อาศัยอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ผมก็ทำอาชีพพนักงานประจำนี่มาก็ 25 ปี นะครับ 25 ปีเริ่มเข้างานตั้งแต่ปี 2541 นะครับ <coughs> คือที่ผมมาแนะนำมาแบ่งปันตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าธุรกิจตัวนี้ มีประโยชน์ และก็น่าจะช่วยเหลือให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าหากเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินหรือมีภาระที่เรียกว่ารายจ่ายมันมากกว่ารายได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ มาศึกษามาเรียนรู้ มาทำ ธุรกิจที่ชื่อว่า อินดีม นะครับ อินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ เป็น ธุรกิจ เครือข่ายออนไลน์ ที่มีคุณก้องอัครรัตน์นิติพล เจ้าของและพิธีกรในรายการอายุน้อยร้อยล้าน รายการก้องสตอรี่นะครับ คุณก้องนี่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ และก็ธุรกิจอินดีมตัวเนี้ย ที่เปิดขึ้นมานี่ก็เปิดมาเพื่อสร้างรายได้สร้างชื่อเสียง เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และก็ช่วยเหลือสังคมนะครับ เพราะธุรกิจอินดีมเปิดมาในรูปแบบของธุรกิจที่เรียกว่า Social Enterprise นะครับ และที่สำคัญคุณก้องก็เป็นนักธุรกิจ เป็นคนของสื่อเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ จะทำคุณก้องไม่ทำผิดกฎหมายแน่ๆนะครับเพราะว่า ก็ธุรกิจก็มีชื่อเสียงตัวเองก็มี ถ้าธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือเปิดมาเพื่อลวงโลก ไม่ได้แน่ๆนะครับ คุณก้องก็ชีวิตในเรื่องของธุรกิจก็จบนะครับ ถูกสังคม ประนาม หรืออาจติดคุกติดตารางหลายๆอย่างนะครับ การที่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันก็แน่นอนนะครับ <coughs> ทีนี้ อย่างที่บอกนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ธุรกิจอินดีมเนี่ย ทำไมผมถึงต้องบอกว่ามันเป็นธุรกิจที่น่าทำ ก็ยุคนี้นะครับ งานออนไลน์จำเป็นต้องทำ นะครับ อาชีพเดียวมันไม่มั่นคงหรอกครับ จะทำงานตัวไหนก็ตาม เนื่องจากงานประจำหรืองานหลักๆที่ทำอยู่นะครับ มันอาจจะต้องใช้ทั้งแรงทั้งเวลาใช้ทั้งหมดเลยในส่วนของตัวเราเพื่อแลกเงินมานะครับ ถ้าเราไม่ไปทำงาน ก็ไม่ได้ พ่อป่วยแม่ป่วยเจ็บลูกป่วยโน่นนี่นั่น เราก็ไม่สามารถที่จะดู ไม่สามารถที่จะช่วยดูแลหรืออยู่ดูแลท่านได้เต็มที่เพราะว่าเราต้องไปทำงาน นะครับ นี่แหละครับ คือจุดประสงค์ เพราะอินดีมเป็นเครือข่ายเป็นงานออนไลน์เป็นงานที่ทำ ด้วยระบบทีมนะครับที่มีเครื่องมือมีระบบให้เราทำ ไม่ได้อาศัยแรงหรืออาศัยกำลัง หรือเวลาของเราเพียงคนเดียวนะครับ เราทำงานเป็นทีมสร้างรายได้เป็นทีม เพราะการสร้างเงิน คำว่าเงินนะครับมันทำที่ไหนก็ได้แต่มันทำแล้วมันตอบสนองชีวิตเราได้หรือเปล่าทำให้เราหยุดได้หรือเปล่า เราสามารถที่จะออกไปเที่ยวไปดูแลครอบครัวมีอิสรภาพมีเวลาเต็มที่แล้วได้สุขภาพด้วย แบบนี้ อินดีมมีให้นะครับ แต่งานประจำเนี่ย ถ้าเราอยากจะไปไหนนานๆต้องลา วันลาหมดก็ไปไม่ได้ วันลาปกติลาพักร้อนหมดก็ต้องมาใช้ลาป่วย ลาป่วยเยอะๆก็ถูกหัก เห็นไหมครับหรือเอาง่ายๆถ้าหากวันนี้เราเกิดเจอวิกฤตเหมือนอย่างผมสมมุติผมเจอวิกฤตเนี่ยเกิดเป็นอะไรขึ้นมาไม่สามารถที่จะทำงานได้ แน่ๆครับ บริษัทก็ไม่จ่ายเงินบริษัทก็ไม่ให้ผมอยู่ไม่ให้ทำงาน ผมก็ต้องออกมารายได้หน้าที่การงานผมก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกให้กับครอบครัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ แต่ธุรกิจอินดีม เราจะเจ็บป่วยหรือนอนอยู่ที่ไหนทำอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ ไปเที่ยวก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ เพราะอินดีมสามารถทำได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ตามแต่ที่เราถนัด นะครับ การประชาสัมพันธ์การบอกกล่าวเล่าเรื่องราวของอินดีมมันไม่ได้ยากครับ วันนี้ ท่านอาจจะยังไม่รู้ท่านอาจจะบอกว่าไม่เป็นไม่เก่งไม่ถนัด แต่สิ่งนี้ ไม่เก่งไม่ถนัดไม่เป็นเราสามารถที่จะเรียนรู้ฝึกฝนทำ เพราะอินดีมเรามีทีม มีผู้นำ มีผู้บริหารที่มาพาทำมีเครื่องมือให้ใช้ มีระบบ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากครับมันอยู่ที่เรามีความต้องการมันมากพอหรือเปล่า ถ้าสมมุติวันนี้เงิน1 ล้านบาท มันสามารถที่จะปลดหนี้ให้เราได้ ท่านคิดว่าจะหาเงินจากตรงนั้น มายังไงเพื่อที่จะปลดหนี้ให้มันได้ให้มันเร็ว และปลดหนี้ได้จริงนะครับ 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีปลดได้ไหม แล้วปลดได้ชีวิตจะกลับมาเป็นหนี้อีกหรือเปล่า นะครับแต่ที่อินดีม สามารถปลดหนี้ให้ท่านได้แล้วจะไม่กลับมาเป็นหนี้อีกแน่ๆนะครับ เพราะรายได้ที่อินดีมขึ้นแล้วขึ้นเลย นะครับ เรายิ่งทำมาก แน่ๆครับ เราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็ว วันนี้เราอาจจะเหนื่อยหน่อย เสียเวลากับมันหน่อย ทุ่มแรงกายแรงใจทำเต็มที่ นะครับ แล้วเราประสบความสำเร็จ เราก็สามารถที่จะเหนื่อยน้อยลง หรืออาจจะหยุดทำแล้วก็ยังมีรายได้ นั่นคือเมื่อที่เราสร้างองค์กรสร้างทีมงาน สร้างรากฐานของเราให้มันมั่นคงให้มันได้แล้วนะครับ หรือถ้าหากมันไม่ไปถึงขั้นนั้นล่ะไม่เป็นไร ถ้าเรายังทำมันไม่มากพอมันก็ไม่ได้นะครับ แต่เพียงแค่วันนี้ถ้าเราแนะนำให้มาได้2คน เราหาทีมงานของเราให้ได้2คน เป็นอย่างต่ำแล้ว2คนของเรา เราก็ดูแลเขาพาเขาทำให้มาทำเหมือนเรา นะครับ เขาก็เกิดรายได้ เขาก็ไปสร้างองค์กรของเขาเราก็ดูแลเขาไป เนี่ยครับ1แตก2 1แตก2ทุกอย่างมันเกิดเติบโตเป็นทีมงาน นี่ครับ เราไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้ว ทุกคนเกิดรายได้ขึ้นมาเราก็เกิดรายได้ขึ้นมา แล้วแบบนี้ ท่านสามารถที่จะ นำเงินใช้จ่ายจากส่วนนี้ ไปจ่ายหนี้ แล้วสามารถที่จะเป็นเงินใช้จ่ายในประจำวันเก็บเป็นเงินออมหรืออยากได้อะไรก็สามารถที่จะสร้างเป็นเงินสดแล้วเอาไปซื้อได้ นะครับ เข้ามาคุยกันมาศึกษาผมแนะนำครับอินดีมโปรเจกต์ อินดีมของคุณก้องเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายจดทะเบียนกับสคบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามันผิดกฎหมายพวกเราอยู่ไม่ได้นะครับผมก็อยู่ไม่ได้ตรงเนี้ย ป่านนี้ผมก็โดนเข้าซังเตไปแล้วนะครับอินดีมเปิดมาตั้งแต่1กรกฎาคมปี 2561 นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้ ผู้บริหารยิ่งสุดยอด เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์มีความคิด ที่กว้างไกลนะครับ พูดไม่จบเมื่อกี้มีความคิดทุกคนมีความคิดโอเคนะครับฝากไว้นะครับ ที่ผมทักมา ที่ผมส่งคลิปนี้มาคือผมเอาตรงๆเลยผมมาชวนให้มาทำอินดีม นะครับเพราะอินดีม คือ เพราะอินดีมจะช่วยท่านปลดหนี้ได้อินดีมจะสร้างความสุขให้ท่านได้ อินดีม จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้เร็ว นะครับ วันนี้ เราเหนื่อย วันหน้าเราก็จะเหนื่อยน้อยลง อินดีม ตอบโจทย์นะครับ ฝากไว้ครับเข้ามาคุยกันมาทักทายมาศึกษา ไม่ทำผมไม่ได้ว่าเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ผมก็ทำหน้าที่ในการที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆที่ผมไปเจอมาที่ผมได้รู้ได้เห็นนะครับได้สัมผัส เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆ ผมก็ต้องการส่งต่อ สิ่งที่มันไม่ดีผมไม่ส่งต่อไปแน่นอนครับ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นผลดีกับชีวิตผมเลย แต่ถ้าผมแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป